สำหรับตัว Don't stay awake เนี่ย คุณเคยอยาก ตื่น มาในกลางคืนวันคริสต์มาส มารอดูซานตาคลอสไหมว่า เขามาทำอะไร เขาหน้าตาเป็นยังไง เขามีจริงหรือเปล่า วันนี้ เราก็จะไปดูกัน ว่าซานตาคลอสจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไง 24 ธันวาคม โอเค มันน่าจะเป็นตอนนี้แหละ โอ้ย อยู่กลางป่ากลางเขา ฉันต้องการอะไรสักอย่างมาล่อเขา เตรียมนมและคุกกี้ ต้องไปเอาถ้วยแล้วก็จาน แต่ว่ามันอยู่ข้างบนนั้นเลยแฮะ โดดได้ปะ โอ้โอ้ puzzle อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ชอบเลย ทีวีเปิดไม่ได้ ประตูเปิดได้เว้ย เออ อันนี้ที่ซ่อนปะ หรือเปล่า ไม่รู้ ปกติเกมผีส่วนมากห้องน้ำเป็นที่ซ่อน มั้ง เออ เดี๋ยวก่อนนะ กด E เพื่อซ่อน กด E เพื่อซ่อน กด E เพื่อซ่อน แล้วก็ไม่ซ่อนสักทีเว้ย ว้าย เฮ้ย ลิ้นชักทะลุได้ พ่อและแม่หลับอยู่ เออ แล้วประทานโทษนะ จะขึ้นไปยังไงวะ ฮัลโหล ลูก ปีน ปีนได้ไหมลูก พยายามหน่อยลูกเพื่อซานต้าลูก เออ อืม โอ้ หยิบเก้าอี้ได้ โอเค อ่ะ เอามาแล้ว วาง เอาเก้าอี้กลับเข้าที่ กด E ให้ซ่อน แต่ยังไม่ซ่อนนะ เอานมก่อนดีกว่า แล้วนมอยู่ไหนอะ ไหนนมอะ อันนี้ป่ะ กล่องนมบ้านเองหน้าตามเป็นยังไงวะ โค้ก น้ำปลา กระเทียม ไข่ เบอร์เกอร์ ใครมันเอาเบอร์เกอร์แบบไม่ห่ออะไรเลยมายัดตู้เย็นทั้งอย่างนั้นวะนะ ขนมปัง1แผ่น วางแบบ วางบนพื้นเฉยๆ โอ้โห ใช้ได้ในบ้านนี้ ดีไม่ดี ของในบ้านจะน่ากลัวกว่าผีอีก นม อยู่ไหน ก็กล่องนี้ดิ กดตั้งนานไม่ขึ้น อารินนมลงไป อ่ะ เอากลับเข้าที่ คุกกี้4อันพอ เสียงเหมือนเราหยิบมากินเองเลย โอเค เอาไปวาง ทีนี้ก็แค่ซ่อนแล้วก็รอเขามา ซ่อนใต้โต๊ะ กด E เพื่อลุกได้ด้วย 3 นาทีต่อมา ต้องไปเข้าห้องน้ำอ่ะ เอ้ย นอ หาเรื่องได้เองเนี่ย ฮะ ไปซ่อนอีกที เหี้ยอะไรวะ สืบสวน มีอะไรต้องสืบสวน เองจะบ้าหรือเปล่า ต้องดูอะไรอีก เกมนี้ก็ไม่ค่อยไกด์กูเลย ซ่อนไม่ได้เหรอ อ่ะห้องพ่อห้องแม่ ห้องกูเองอะ น่าจะหลอนไปเอง เหนื่อยแล้ว ทีวี อ่ะ มีอะไรช่วยบอกกูที คือต้องเดินเข้าไปเลยเหรอ ฮัลโหลทีวี ดู something โอเค นั่นแปลกๆแฮะ ซ่อนแล้วก็รอเข้ามา เปิดเองแล้วเหรอ อย่าไปหลงกลมัน อย่าไปหลงกลมัน อ่ะออกก็ออกปะเออ ไหน เดี๋ยว นั่นบ้านฉันนี่ เขามาแล้ว ต้องซ่อน แล้วซานต้าพี่ถือเลื่อยมาด้วย What คุกกี้อยู่ไหน ซ่อนดิ เอาคุกกี้มาเพิ่ม ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย กูอยู่ ไม่ทันแล้ว ลาก่อนไอ้หนู นายจะเป็นคนแรกที่ได้เห็นหน้าซานต้า แต่นายไม่ใช่คนที่ได้รอดกลับไปไว้เยอะ นี่บ้านฉันนี่ มันมีความจำเป็นต้องเอาคุกกี้ไปวางให้จริงเหรอ น่าจะทันนะ ซ่อน เขาเอาอะไรมาให้ฉันกันนะ ไปเปิดในห้องนอนดีกว่า อย่านะ มึงอย่าหวนกลับนะ โอเค เราเข้าห้องนอนแล้ว รอดแล้ว ของขวัญอยู่ไหน ลูก ข้าวอยู่บนโต๊ะแล้ว เออ แค่ฝันร้ายเหรอเนี่ย <laughs> ฉี่รถที่นอนเลย นี่ไงของขวัญ <laughs> จบบริบูรณ์ ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราได้เห็นนั้น มันจะเป็นเหตุการณ์จริงๆ หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ เด็กคนนี้ฝันร้ายเฉยๆ ดูเหมือนว่าปริศนาเรื่องว่าซานต้านั้น เขามาทำอะไรในบ้านก็จะยังเป็นปริศนาอยู่ต่อไป